คลิปนี้เตยอยากอ่านข้อความหนึ่งให้ฟัง เป็นข้อความที่เตยเคยส่งให้ผู้หญิงคนหนึ่ง ที่เตยเคยไม่ชอบเขา เพียงเพราะว่าเขาเป็นแฟนเก่าของแฟนเรา ซึ่งความรักครั้งนี้มันจบไปนานแล้วนะคะ แต่เตยอยากแชร์ความรู้สึกตอนที่ได้รู้ว่าทำไมเราถึงต้องเกลียดชังคนที่มาก่อนเรา แล้วทำไมเขาถึงเกลียดชังเรา ซึ่งเป็นคนที่มาที่หลัง ไม่ว่าจะมาในเวลาที่ใช่หรือไม่ใช่ก็ตาม จะเข้ามาทับซ้อนกัน หรือเขาจะนอกใจใครมาหาเราหรือเปล่า แต่คนที่ทำให้เรื่องทั้งหมดมันเป็นแบบนี้ คนที่ทำให้คนสองคนต้องมาเป็นศัตรูกันแบบนี้ ทั้งๆที่เราไม่ได้รู้จักกันมาก่อน มันเป็นเพราะเขาคนเดียว แต่เรากลับเลือกที่จะเกลียดชัง คนที่ก็ต้องเจ็บปวดเหมือนกับเรา คิดอยู่นานว่าจะพูดเรื่องนี้ดีไหม แต่ก็อยากอ่านข้อความนี้ให้ฟัง พี่คะ พี่อาจจะงงๆที่อยู่ๆเตยก็ทักมา หวังว่าพี่จะจำเตยได้นะคะ เตยทักมาเพราะเตยอยากขอโทษ ขอโทษกับทุกๆอย่างเลย ขอโทษที่เกลียดพี่มาตลอด ขอโทษอะไรร้ายๆที่ไม่ดี ที่วันนั้นหรือวันไหนๆที่เตยเป็นส่วนหนึ่งของความเจ็บปวดของพี่ ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ ตอนนี้เตยเข้าใจทุกความรู้สึกและความเจ็บปวดของพี่แล้ว เตยรู้ว่าตอนนั้นพี่ผ่านมันมาได้ยากเย็นแค่ไหน ความทุกข์ใจที่พี่ต้องทรมานมาตลอดเวลากับช่วงเวลาตอนนั้น ขอโทษที่มาขอโทษในตอนนี้ แต่เตยก็อยากขอโทษ แต่อยากให้พี่รู้ว่าในวันที่ผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งคือพี่ ที่ต้องนอนร้องไห้คนเดียว กินไม่ได้ นอนไม่หลับ เอาแต่เฝ้าถามว่าตัวเองผิดอะไร นั่งโทษตัวเอง แต่ต้องทุกข์ทนขนาดนั้น วันนี้เตยเข้าใจความเจ็บปวดนั้น พี่อาจจะคิดว่าพี่ลืมมันไปแล้ว แต่เตยก็ยังอยากจะขอโทษอยู่ดี แค่อยากขอโทษจริงๆ วันนี้เตยก้าวผ่านมันมาแล้วเหมือนกันกับที่พี่เจอ แต่เตยก็ขอบคุณมันอยู่ดี เพราะมันสอนเตยโคตรเยอะเลย มันทำให้เราเข้มแข็ง แข็งแรงมากขึ้นจริงๆ วันนี้มันจบแล้วอย่างสวยงาม เราไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะ พี่ไม่ผิด เตยไม่ผิด เขาไม่ผิด ขอโทษจริงๆ ขอให้พี่มีความสุขมากๆ เตยก็จะมีความสุขมากๆเหมือนกัน ส่วนเขาก็คงมีความสุขในแบบของเขาไป พี่เก่งมากๆเลยนะ ที่ก้าวข้ามผ่านมันมาแล้ว ยิ้มได้แล้วเนาะ หลังจากเตยส่งข้อความนี้ไป เพื่อขอโทษผู้หญิงคนหนึ่งที่เราเคยย่ำยีความรู้สึกเขา คำตอบที่พี่คนนั้นตอบคือ ค่ะ พี่ลืมมันไปหมดแล้ว เอาจริงๆ มันไม่มีใครลืมได้หรอก แต่พอเวลาผ่านไป เราจะยังจำได้ แต่ไม่รู้สึกถึงมันอีกแล้ว เรื่องนี้ทำให้เตยเข้าใจว่า ทำไมเราถึงต้องฟาดฟันกับคนอีกคน ที่เจ็บปวดไม่ต่างจากเรา เพื่อคนคนหนึ่งที่ไม่เคยเห็นใจใครเลย ไม่เคยแม้แต่จะเข้าใจว่าคนอื่นรู้สึกยังไง ได้แต่ทำพฤติกรรมแบบเดิมซ้ำๆไป จนไม่แคร์ว่าใครต้องแตกสลายแค่ไหน เราไม่ควรทะเลาะกับใครเพื่อเป็นผู้ชนะ ในเกมของความรักที่รางวัลไม่ได้น่าดีใจอะไร เพราะเมื่อฝ่ายหนึ่งยกธงขาวขึ้นมา อีกฝ่ายจะไม่ใช่ผู้ชนะ เพราะความรักที่ได้มาจากน้ำตาของอีกคน ย่อมต้องแลกด้วยน้ำตาของเราเช่นกัน